ทรวงวัฒนธรรมเนี่ยต้องมารับบทบาทในเรื่องของ โครงการที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะคะดิฉันก็มีความกังวลเหมือนกันนะคะเพราะว่า ดูเหมือนหลายๆโครงการเนี่ยคือมันจะมีความซ้ำซ้อนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การท่องเที่ยวนะคะหรือว่าการท่องเที่ยวเนี่ยดิฉันก็เห็นในสำนักปลัดเนี่ยมีโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ไม่ได้อยู่ในแผนบูรณาการการท่องเที่ยวนะคะอยู่ในแผนงานยุทธศาสตร์อื่นอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือแม้แต่เรื่องของ อาหาร นะคะเกี่ยวกับอาหารท้องถิ่นนะคะเมื่อสักครู่ท่านชิตวันก็มีสอบถามไปแล้วโครงการหนึ่งนะคะของสำนักปลัดนะคะก็คือรื้อฟื้นรสชาติที่หายไปใช่ไหมคะแต่ว่าของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยก็มีอีกโครงการหนึ่งชื่อโครงการ อาหารถิ่น ไม่รู้เป็นชื่อเล่นได้ป่ะส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทยอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็อยากสอบถามว่าเอ๊ะเราตกลงตอนที่ประชุมกันในคณะกรรมการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมีการแบ่งงานกันทำอย่างไรนะคะเพื่อให้เรามั่นใจว่างบประมาณเนี่ยมันใช้ค่อนข้างมากนะคะสำหรับโครงการที่เกี่ยวข้องกับซอฟต์พาวเวอร์เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่ามันจะถูกใช้อย่างตรงจุดตรงเป้านะคะเราก็มีประสิทธิภาพเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราก็มีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีนะคะจากผลการดำเนินงานของท่านนะคะโดยเฉพาะสำนักปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะคะขอสไลด์ขึ้นได้เลยนะคะก็คือโครงการที่ชื่อว่าโครงการ มันเคยเป็นโครงการที่ชื่อว่าโครงการขับเคลื่อนนโยบาย1ครอบครัว1ซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ผ่าน 11 กลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะคะงบประมาณ ในตัวเล่มเนี่ยจะอยู่ประมาณ50 ล้านนะนี่จะไม่ผิดแต่ว่าพอ โอนเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ49 ล้านบาทเศษเนี่ยนะคะ แล้ว โครงการนี้ก็ตอนแรกก็พยายามสอบถามท่านว่าเอ๊ะขับเคลื่อนอะไรยังไงอะไรจะมีการ มีพูดถึงเรื่องของการฝึกอบรมอะไรต่างๆด้วยนะคะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันถูกเปลี่ยนแปลงไปเป็นโครงการจ้างที่ปรึกษาโครงการส่งเสริมทักษะสู่การเป็นแรงงานศักยภาพสูงนะคะภายใต้โครงการขับเคลื่อนนโยบาย1ครอบครัว1ซอฟต์พาวเวอร์อีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะก็คืองบของปี 67 แต่ว่าก็มีการเลื่อนการจัดซื้อจัดจ้างอะไรมาจนถึงเดือนกันยายนด้วยซ้ำไปนี้ฉันไม่แน่ใจว่าอันนี้ final หรือยังนะคะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยงานเนี่ยถูกจัดขึ้นในเดือนเมษายนนะคะ18 ถึง 22 เมษายน 2568 ที่ผ่านมานี่เองนะคะ หน้าต่อไปค่ะ นะคะก็ที่สำคัญก็คือโครงการนี้เนี่ยมีการ จัดซื้อจัดจ้างแบบเฉพาะเจาะจงนะคะก็อยากสอบถามเหตุผลเพราะมันมีได้หลายเหตุผลก็อยากสอบถามว่าในกรณีนี้เนี่ยเพราะเหตุใดถึงเป็นการจัดซื้อจัดจ้างแบบเฉพาะเจาะจงนะคะเราก็เข้าไปดูใน TOR อะไรต่างๆเนี่ยก็ มี การพูดถึงว่า จะเป็นการคัดเลือกนะคะครัวเรือนจาก 2,400 ครัวเรือนจากทั่วประเทศแล้วก็คัดออกเหลือประมาณ 500-600 ครัวเรือนให้มาเรียนในเรื่องของ Design Thinking Online Marketing แล้วก็พวกIntellectual Property Rights ต่างๆนะคะแล้ว ก็คัดจนรอบสุดท้าย เหลือประมาณ 200 โครงการนะคะ แล้วก็ จะมีการไป เปิดบูธออกร้านต่างๆเพื่อทำ business matching นะคะแต่ นะคะ ขอหน้าต่อไปก็ได้ค่ะ มันคือโครงการที่เป็นข่าว อยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะในช่วงที่มีการจัดงานนะคะช่วงหลังสงกรานต์เป็นต้นมานะคะก็มีการจัดงานนี้เกิดขึ้นที่สยามพารากอนซึ่งเราก็รู้ว่า traffic สยามพารากอนนะคะว่าคนเยอะขนาดไหนนะแต่ว่านี่ก็คือสภาพของงานนะคะนี่ที่ฉันเลือกมาก็คือเป็นรูปของวันสุดท้ายนะคะที่มีการจัดงานซึ่งหลังจากที่มีดราม่าเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียไปแล้วว่ามันไม่มีใครมาแล้วก็มีการช่วยกันพยายามประชาสัมพันธ์นะเพราะว่า คนที่มาออกบูธเนี่ยที่เข้ามาร่วมโครงการฝึกทักษะแรงงานขั้นสูงกับท่านเนี่ยเขาก็ท้อแท้มากนะคะเพราะว่าก็ต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆในการที่จะขนของต่างๆมาขายในงานที่พารากอนแต่ปรากฏว่าไม่มีใครเดินเลย นะคะเราก็รู้สึกว่าแต่เราก็ไม่รู้ข่าวโครงการนี้มาก่อนเหมือนกันนะคะแต่งบประชาสัมพันธ์เนี่ย 3.1 ล้านบาทนะคะค่าจ้างสถานที่อีกประมาณ16ล้านบาทนะคะแต่ว่าไม่มีใครมาเดินนะคะแล้วก็ ในตอนที่แจ้งผู้ประกอบการเนี่ยบอกว่า จะเป็นงาน business matching นะคะแต่ว่ามาจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่มีการ matching อะไรกับใครทั้งสิ้นนะคะหรือถ้าอาจจะ มีสถิติก็ได้ว่าจริงๆแล้วมันมีเกิดการ matching กันเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าโต๊ะที่ให้เจ้าหน้าที่เฝ้าเรื่องของการทำ business matching เนี่ยก็เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ทำอะไรนั่งกินมะม่วงกันอยู่นะคะตอนนั้นที่มีคนเข้าไปดูนะคะ พอมาจริงๆแล้วมันก็คืองาน OTOP เขาก็รู้สึกว่ามันคืองาน OTOP ดีๆนี่เองอ่ะก็ไม่ได้จะเป็น โครงการแบบที่ได้เคยวาดฝันได้เคยโฆษณาเอาไว้นะคะกับทาง กับทางผู้ที่เข้าร่วมงานนะคะทีนี้เนี่ยก็เข้าใจว่าปี 68 เนี่ยทางสำนักปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็ของบชื่อโครงการขับเคลื่อนหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ไว้เหมือนกัน50 ล้านบาทเหมือนกันก็อยากสอบถามว่าของปีนี้เนี่ยนะคะท่านจะทำเป็นโครงการแบบไหนหน้าตาเป็นอย่างไรช่วยอธิบายให้เราฟังด้วยและพอปี 69 นะคะพอปี 69 เนี่ยฉันก็เข้าไปดูสำนักปลัดไม่มีแล้วนะคะโครงการชื่อนี้แต่เหมือนกับว่าน่าจะย้ายไปอยู่กับกรมส่งเสริมวัฒนธรรมถ้าที่ฉันเข้าใจผิดช่วยชี้แจงด้วยนะคะเป็นโครงการในลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้นะคะก็อยากสอบถามค่ะ เราก็รู้สึกว่ามันก็มีแบบเนี้ยบทเรียนแบบเนี้ยที่มันเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโครงการที่เกี่ยวข้องกับโครงการซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ว่ามันเกิดปัญหาในการดำเนินการนะคะหน่วยงานที่รับเรื่องไปอาจจะยังไม่คุ้นชินกับรูปแบบการทำงานหรือว่ารูปแบบของการส่งเสริม ซอฟต์พาวเวอร์ในลักษณะนี้นะคะจะยังไม่มีความ ถนัดนะคะในการทำจัดกิจกรรมประเภทนี้ หรือไม่อย่างไรนะไม่ได้มีการที่อยากที่จะ จับผิดเอาผิดพวกท่านนะคะเพียงแต่ว่าอยากจะร่วมถอดบทเรียนด้วยนะคะเพื่อเราจะได้ไปพิจารณาว่างบประมาณในส่วนนี้เนี่ยมันควรจะต้องจัดสรรให้กับหน่วยงานประเภทไหนถ้าเป็นงานที่ท่านถนัดมากกว่าเนี่ยควรจะต้องเป็นงานประเภทใดนะคะเพื่อทำให้ไม่มีอะไรค่ะเพื่อทำให้งบประมาณที่เราจัดสรรให้ไปเนี่ยมันถูกใช้อย่างเกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะนะคะอันนี้ก็ ขอให้ท่านได้ช่วยชี้แจงในส่วนของโครงการเหล่านี้ด้วยแล้วก็เข้าใจว่ากระทรวงวัฒนธรรมน่าจะเข้าไปห้องอนุกรรมาธิการไปหลายห้องแล้วนะคะจะเข้าไปหมดแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะก็อยากให้แต่ละกรมเนี่ยได้ชี้แจงให้เราฟังด้วยว่าถูกปรับลดงบประมาณอะไรไปแล้วบ้างค่ะเพื่อที่ทางกรรมาธิการจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูให้มันครบทุกโครงการค่ะขอบพระคุณค่ะ
สำหรับเรื่องท่านศิริกัญญาที่ท่านสอบถามเรื่องของความซ้ำซ้อนของการดำเนินงานของงบต่างๆไม่ว่าจะเป็นของสป.หรือของ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็ตามนะครับผมนำเรียนว่าถ้าเป็นข้อมูลที่ใช้คำว่าการท่องเที่ยวหรืออาหารทั้งหมดนั้นเป็นงบประมาณที่เกิดขึ้นจากพื้นที่ในการดำเนินงานที่เป็นขยายผลต่อเนื่องนะครับเกี่ยวข้องกับกรมนะครับฉะนั้นการดำเนินงานจะไม่มีความซ้ำซ้อนกันเพราะว่าก่อนที่จะมีการจัดตั้งงบประมาณได้มีการประชุมพิจารณาแล้วว่าส่วนใดกรมดำเนินการส่วนใดที่จังหวัดดำเนินการนะครับ
วันนี้ ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่าเวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ